ประเภทวะ
โอเคโอเคใจเย็น เอ้าอ๋อเกมบักอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นหยัง
เกมเกมบักเกมบัก อยู่ใส่กับบ่รู้นี่
บักตอนเนี้ยนะ
แมน <laughs> เกม โอ้พี่ตะเบิงใน
จักหน่อยโตก็ตาย
พี่ตะเบิงใน YouTube เด้อ <laughs> บักอิหยังพวกเนี่ย
มันบักเห็นเห็นโตในมุมมุม เบิร์ดอายวิวแม่นบ่
แมนแมน มัน มันลอยขึ้นฟ้าไปทั่วเลย แกไงอ่ะ <laughs> พี่เคยเหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกพร้อมกันวะ
มันล้อรถมันก็บ่ไปแล้วเนาะ
เพราะว่ามันสิแคปจอเด้
ฮะ
<laughs> พี่ลองเบิ่งนะลองเหยียบคันเร่งกับ เบรกพร้อมกันมันรถมันสิแคปจอว่าซั่น
ว่ามันสิหยังเกาะ
<laughs> มันสิแคปหน้าจอ มาแล้ว
ตัวเห็นบ่มันมี นี่อยู่ใกล้ใกล้
อิหยัง
ยังอยู่หั้น
เห็นละเห็นละ ค่อยไปจัดการ
เข้าไปเข้าไปทลายรังไกลไกลนี่ก่อน เห็นที่พี่มาร์กบ่
เห็นอยู่ ไม่ชินกัน
เออ ขอปืนพี่ เอ้า
เอ้าผิดอัน
ของพี่เดะนั่น
เอ้าติอ๋อ
เอาไปโลดเอาไปโลดเอาไปก่อนโลด
นี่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 ผมได้ละเหยียบเลย
ยิงมันก่อนนั่นน่ะ
ใส่ลัง
ไป ไปหารังมันตามพี่มาจะอยู่หันโดนแล่นมาแล่นมา เฮ้ยมันเป็นเทคนิคเลยเหรอเนี่ย
ไปเลยคันสปีดแล้ว
บ่ได้เดะสิบนาทีมันบ่พอเดะ
เอ้าสิบนาทีเอง โอ้เห็นละ
โอ้ยกดผิด
อาพีจีอัดเลยป่ะบ่ต้อง
อิหยังก็ได้อัดอะ
โยนระเบิดอัด
โยนระเบิดยัดเข้าไป
วายพุ่งพุ่งยักษ์
มาเลยโคตรแม่ง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหตาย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  ตายพูดตายพูดลูกพี่
เอาจั่งซั้นล่ะ
เออเออ แม่งมีทักไฟแบบที่นี่ อาพีจีบ่ตายติ
ยิงช่วยกัน ไป ข้างหลัง
ยังพี่
แล้วพี่อันกระเป๋าแบบพี่มาให้อีกมันซอยป้องกัน
อ๋อปั๊บกอป่ะ
มันเกาะ ไป หนีต่อไปเลยเร็วๆไปปะ
แตกแล้ว ลืมเบิ่งระเบิดว่าหันอีกอย่างเขาไปตำระเบิด
อ๋อเกิดมาเกิดมามาเก็บของ
Democracy has landed.
เกิดไปนี่
เกิดละ
เอาของอย่าของไป
หายอยู่ทางไหนปะเนี่ย
เปิดแมปเบิ้งไม่มีสปอนอยู่
อ๋อ อ๋อ อ่านี่ลากแอร์สไตล์มาใส่
ว่าแล้วตัวปะปะปะ พี่อยู่โดน อยู่โดนเป็นศพเท่านั้น ไปตามมาร์คพี่เลย เออห่วยยิงให้มันแตกหาพอมึงอย่างบอกห่วยนี่มึงเห็นบ่อิหยัง
ปากกาเนี่ยมึนนี่หลีวะ ไม่ยิงกอมูเจ้าของเซ่วะ
มันตัวรุดย้อนหมู่เดี๋ยวหัน
มันยังมูเข่าแล้วมันเตะกันออกเลย
บ่ เฮามันสายสิ่งเฮาปิดสี่ลังแล้วบ่เราต้องปิดทั้งหมดสิบลัง
มีลังใหญ่เนาะ
Requesting advanced weaponry. Calling down supplies.
เอา anti-tank ก็แล้วกัน ทั้งเอ็นเต็มเลยพี่
เออ
Mag's empty.
อยู่ไส ไปหามันยังมามาปิดลังช่วยกันนี่
โอเค
เฮ็ดโยนโยนโยนไป
เอ้าปิดแล้วติ
โอ้ย
บ่แม่นนี่คนละลังกัน
โอ้ย ถูกเตะโอ้ยเดี๋ยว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 ตัวไปลั่งไหน
ลูกผมโยนระเบิดใส่ถูกลังเลย
Throwing grenade.
เออดีเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดดีแล้วพี่กำลังตึงอยู่นี่รู้สึกว่าเอาปืนมาผิดประเภทว่ะ
โอเคโอเคใจเย็น เอ้าอ๋อเกมบักอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นหยัง
เกมเกมบักเกมบักอยู่ไสก็บ่รู้นี่
บักตอนเนี้ยนะ
แม่น <laughs> เกมโอ้พี่ตะเบิ่งใน
จักหน่อยโตก็ตาย
พี่ตะเบิ่งใน YouTube เด้อ <laughs> บักอิหยังบุเนี่ย
มันบักเห็นเห็นโตในมุมมุม bird's eye view แม่นบ่
แม่นแม่นมันสิมันลอยขึ้นฟ้าไปทั่วเลยแกไงอ่ะอ๋อหายแล้ว
เรากลับได้แล้วเดะ
ขี่แม่โอ้กลับยานเหรอเด้
อืม
ไปสัตว์กลับรถเอาไปไตอีก
ไปตัวสูกูตายจั่งใดกูบ่ฟ้าวกลับเนาะหยอกกับมันอยู่หั้น
ไป
ยิงดากมันแล้วไป
ตัวเฮฟวี่เดินช้าจริงอ่ะแลนย่างซาเลยแต่ว่าเทคเติบอ่ะเอ้าหมูก็ตาย
เอาเอิ้นของมา กดเลย
โอเคสามนาที
เกียบโดดซับหัวกูบักควายนี่มึงตั้งใจแม่นบ่กูรู้จักอยู่เด้ออย่าเด้อกูเป็นหัวหอกกูเตะเด้แล้วแล้วภารกิจกูเตะลูกเดียวเอง
มัน มันสิกวนบอกเบอร์สามนะครับอ่านี่
เอาได้เอิ้นก่อให้อีกห้าสิบวิ
Marking location, southeast. E T A T minus two minutes thirty seconds. Inbound. Calling in orbital strike. New mag.
ไม่อะเฮ้ยแล้วมึงมักไปนำกูหลาย
Mag's empty. Reloading.
อ๋อ <laughs>
ยิงไฟมันเนี่ย
E T A T minus two minutes. Requesting advanced weaponry! Marking location. Rocks. South. Cancel that. Requesting advanced weaponry!
เอามากระเป๋าเบ็ด
พี่ย้อนไปทางไหน
นี่ ตีนายนี่
โอเค
ตีนายเนี่ยมาเอา นี่นี่นี่กำลังยีลงนี่ ลงมาละ
อ้าวมีเกาะใช้แล้ว โอ้ลืมใส่ลูก
บักน้อยๆนี่
อุ้ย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  เกินเกินเกิน เฮ้ยคือบ่ตายวะ เฮ้ยบ่ตายเฉย
หนีมาแม่
ไม่เต็มเลย
ยิงใส่กันแม่ ดันมันออกไปดันมันออกไป
เฮ้ยชิบหายแล้วลูกเบิด
นี่นี่ขึ้นมาอยู่แล้วบักกันนี่ ยานเอาอีกสิบห้าวิลงมาแล้ว
โอ้โห frame rate
เรียบตกเดี๋ยว
เหลือสิบแปดแล้วช็อตระเบิดเมื่อกี้
Pelican one approaching pickup. This is Pelican one, preparing for touchdown.
มาแล้วยานเฮา อยู่ยิงมันก่อนบ่ล่ะ สู้อยากยิงมันก่อนบ่ล่ะ
บ่ยิงดอกไปโหลดอยู่เห็นจังโตบักใหญ่ ไปแล้วเด้อ